โอ้บ้านปลอดภัย
เออแสบจมูกไว้เหี้ย
ฮะ
เอามีบัสด้วยวะ
มึงดูโล่มันดิ
โอ้ skin คาเฟนี่เขาสวยว่ะ
เลือกครึ่งนึงเลย
เฮ้ย skin คาเฟนี่เขาก็สวยอะ
เย้ ฮะ
skin คาเฟนี่เขาสวยว่ะ
เออจริงๆแล้วพี่นี่ได้ส่งมาเลย
สวยว่ะไอ้เหี้ย
สวยไปหมดอะ
สวยดิสวยหมดอะกูไม่มีตังค์ซื้อเขา สวยหมดเลย ของใครมี skin หน่อยกูบอกสวยหมดอะกูไม่มีตังค์
นี่เออแต่เป็นนี่เขาคู่รักว่ะ
กูไม่มี
กูไม่มีตังค์กูไม่มี
เขาคู่รักว่ะพี่
อะไรมันคู่รัก
เออ
ไอ้เฮียบัสไม่มีคู่เลยอะ
ยืนหนึ่งครับ
ไม่มีใครเอา
ไม่เอาใคร
ไม่มีใครเอา
เอาแล้วแต่ไม่เอาใคร
มึงจะบอกมึงไม่เอาใครไม่มีใครเอา จะจมูกไว้เหี้ยทาชิออก skill อะไรก่อนวะลืมวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นเองเนี่ย
ทาชิออกอะไรก่อนกูลืม เออ
เอาแดงก่อน
แสบจมูกไว้เหี้ย
เออแดงก่อนเลย
เดี๋ยวพยายาม
อะไรกันเนี่ย
ตัวหรือเปล่า
ไอ้ตาด
เดี๋ยวกูบอกเองเดี๋ยวกูบอกเอง
no โสดหรือเปล่าบอกว่าดิโสดครับโสดครับโสดครับ
พยายาม
โดดข้า
ไม่บอกโสดครับวะไม่เชื่อกูเจอฟอร์เรน
เดี๋ยวพยายามเก็บคลิปแล้วไปดูฟ้าให้นะ
เชื่อกูกูกูสู้ฟอร์เรนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
And the falling blossoms of the silence.
อืมตีไปทีหนึ่ง อ้า
สองตัวไหวปะ
กูสู้ฟอร์เรนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ซ้ายอยู่ปะ
เดี๋ยวไอ้ฟ้าฟ้าจะครึ่งหลอดแล้วลูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฟ้าจะครึ่งหลอดแล้วลูก
สเปคเยเด้อ
โอเค ไอ้เหี้ย
มาเร็วฟ้าจะครึ่งหลอดฟ้าจะตาย
เฮียสเปค
มาแล้วกำลังไป
เฮียสเปคมันชอบผู้ชายว่ะสเปคชอบผู้ชายอ่ะ
แจ็คแจ็คกิ้ว
สเปคชอบผู้ชายอ่ะ เอ้ย skill หนึ่งกูเกือบไม่โดนฟอร์เรนกูหายไปไหนแล้ว
เหี้ยคาเฟนี่เกือบตายสัส
ฟอร์เรนหายไปไหนวะแม่งมาไล่สัตว์พูดถึงก็มาเลย
The blowing wind and the falling blossoms of the silent song.
เขาบอกมันมีแจ็คเหรอ
เอ้ยตวัดดาบใส่หน้าแม่งเลย มาสิสัตว์มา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 อย่าเข้ามานะไอ้สัตว์กูไม่กล้า
ไปดูเอ้ยดูกลางหน่อยดิวะ
เต้นไปทีนึงก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอแม่งอยู่ในภูมิอ่ะ
แล้ว
เอาเฮียแม่งอยู่นี่ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูโดน
เราเต้นด้วยกันเลยเหรอจ๊ะ
กูโดนไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ย
เอายิงมาเอากูด้วยไอ้สัตว์ มาเด้
แตกไหมน่ะแตก
โอเคน้องเดี๋ยวพี่โดน แจ็ค
ช่วยด้วยบัตมันอยู่นี่ช่วยด้วย บัตมันอยู่นี่
อ๋อบ้านมันอยู่บนนี่ป่ะ
เจอเยี่ยมันล่อมังกรกูไปแล้วอะ
คีบไปแค่คีบไป
ช่วยกูด้วยกูจะตายแล้ว เย้เฮีย
เอาดิเอากูก็ได้ไอ้สัตว์เอามาดิมาดิเอากูล่ะเอลเอล มันแตกมันจะแตกมันจะแตก
บัตรมันหายไปไหนแล้ววะ
หนีไม่ได้มันหนีไม่ได้
บัตรมันฟุบกูทีเดียวตายโหงได้เลยเนี่ย
โอ้โหเว้ยแม่งโดน
ไอ้เหี้ยข้างล่างถลุมบอลกันวะกูลงไปช่วยดีปะวะ
โหแม่งหนีไม่ได้ เฮ้ยบัสนะเอลระวังบัสเอลระวังบัส
ฟอเรนหายไปไหนแล้วฟอเรนลงไปไหนแล้ว
คนนี้ได้อยู่ปากกลาง
กูต้องไปบินแล้วอ่ะ
Like a river in spring,
ว่าแล้ว
เหี้ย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 
reflecting the moonlight.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
สอนมันสอนมันเอามัน เออ
เดี๋ยวกูดูบอลก่อนเดี๋ยวกูกลับมาใหม่เดี๋ยวดูบอลกันเดี๋ยวกูกลับมาช่วย
กูต้องใช้อันติหนีเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ให้มันสไลด์ไปนิดนึงอ่ะ
ปวดฟันไว้เฮีย
การที่ซาต้าที่ไปเขียนแล้วนะอย่าไปซาต้า
ไอ้เฮียมังกรกูหายไปเลยมังกรน้อยกูสัตว์เลย ยังไม่ได้ตีเลย คุยฟอร์เรนมาไอ้เฮีย skill โอ้ ulti ยัง reload อยู่เลยเฮียอย่าเพิ่งมาเลยกูกลัว
Like a river in spring,
เฮ้ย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 
reflecting the moonlight.
เต้นเต้นเต้นกันเต้นกันฟอร์เรนฟอร์เรนเต้นกัน เต้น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 ไปไหนแล้วกลับมาก่อนเต้นกันก่อนไปไหนแล้วฟอร์เรน เยด้า
ล่างแม่งกูจะบวกอย่างเดียวเลยวะ
The sound of the waves is the dragon's song.
เป็นการหลอกล่อเป็นการหลอกล่อ
เออได้นะได้นะ
มันหนีไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูตาย ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
บวยส่ง
อายเลยสัตว์อายเลยกูเอ้ยอายเลยสัตว์ เชย
เอาแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดอ่ะมึงมีอะไรเข้ากูเลยเหรอ เหี้ยเออแกดึงมา
เมื่อกี้กูใช้ skill หนึ่งแบบจับจับไม่โดนเฮ้ยมันเอามังกรกูอีกแล้วอ่ะมังกรน้อยกู มังกรน้อยกูแตกแล้ว โอ้ย ulti ยัง reload อยู่เลย
ไอ้ต้นฟ้าอยู่ล่างแน่เหรอ
เรียกชื่อเต็มเลยเฮีย
ไอ้ฟอร์เรนเลือดจะจะหมดแล้วว่ะ
กำลังจงไปล่อมันอยู่
เคลียร์ดิประสอบเคลียร์ดิ
จะสู้มันไหวหรือเปล่าไอ้เฮีย
ระวังเล่นหน้า
ไอ้เฮียมันหลบ ulti กู
มันแตกแล้ว
มันหลบมันหนีไปแล้ว
รอดรอดได้รอดได้
ไหนจะดึงกู
แม่งหลบ ulti กูได้ไอ้เฮียคุยเอ้ยแม่งหลบ ulti กู
เอลเอลใจเย็น รอหน้ากำลังไป
The sound of the
ไปสาม ตัวไอ้เหี้ยเอ
บินไม่ได้เหี้ยบิน
waves
ลสามตัว
ไม่ได้
dragon's
บินไม่ได้
โทษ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 กูก็ไม่น่าไหวอะเมื่อกี้
เฮ้ยมันหลบ ulti กูอะกูดันป้อมแม่งเลยแล้วกันสัตว์มันไส้
ทำไมบินไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยขีบกูแม่งเหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่มีเลือด
มันก็เอาล่างเลยครับ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูเอากับฟอร์เรนไม่ลงไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยมันไปไหนแล้วฟอร์เรนอะหายไปไหนแล้ว
I
อยู่ในพุ่มแน่เลยสัตว์ เออไม่ไม่มีอะ ไปไหนวะ
เข้ามังกร
แม่งเอามังกรไอ้สัตว์ มันจะมาล่อกูอีกแล้ว ไอ้กูเยี่ยมจะบิงผิด
แม่งดึงโดนอีก
เข้ามาสิสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกูใช้บิงแฟดผิดทาง
ทำไมแกเราไม่ไม่ดึงดึงไม่ลงวะ
ดูป้อมให้กูหน่อยนะมาดูป้อมให้กูด้วย น่ารักเออน่ารักซะด้วย
The sound of the waves is the dragon's
เขาบอกจุบจุบเอ้บอกจุบจุบเอ้ใครว่ามั้งวะบอกจุบ
วัดบอลเลนเข้าหลัง
โอ้ยเอ้ยแม่ง
จุบ กำลังไปช่วยกำลังไปเสริมกำลังไปเสริมกำลังไปเสริมยื้อไว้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 กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
สัตว์ไอ้เหี้ย
ulti reload อยู่นี่หว่าไอ้เหี้ยลืมดู ulti ไอ้เหี้ยเกือบโดนแล้วมึงเนี่ยเฮ้ยถ้ามึงโดนให้ดึงให้โดนนะ
Those who fall under the fang sword
ย่าไอ้บอลเลนอยู่นี่
ทำไมตัวกูเจ๋งวะ
the waves.
มันแบบไม่เข้ามาทีเดียวมาว่าหมดเลยเนี่ย
เอาแก๊กกูโดนดึงไปแล้ว
เรียบร้อยบานมาแล้วด้วย
ช่วยกูด้วยจะแตกแล้ว เอากลับไปนี่ ขอโทษ
เรียบร้อยแล้วเลย
The blowing wind and the falling blossoms
ขอโทษกูต้องกลับเลือดกูไม่มีกูสู้ไม่ได้
เอากูอะไรบ้านไอ้สัตว์
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
มีเรื่องสิบเอ็ดแล้วอ่ะมาดิ
ไอ้เฮียมันอยู่เนี่ยแกก็ แก แม่แกแม่งดึงกูโดนด้วยไอ้เฮีย
ผมสองตัวละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีฟอร์เรนด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ตกใจ
พอเล่นอยู่ละ
โอ้ยเฮียเกือบแตก
เอาเงินมา
แฮ่แน่จะดึงกูอีกแล้ว โอ้ยเลือดกูไม่พอสู้แล้วเนี่ย
ไอ้บอลเลนเข้าหลังมึงนะวัด
เฮ้ยช่วยหน่อยไม่ได้ไหมกูไม่มีเลือดพอสู้พวกมันนั่นน่ะ
เนาะ เอามาสิจ๊ะ
หนีเลยกู
โอ้ยเชี่ยป้อมตีกูได้ไงวะไอสัตว์
ไอ้วัดไอ้วัด
เชี่ยเอ้ยป้อมตีกู เว้ย เอาหน่อยเลย
โอ้ยเหี้ยมันวิ่งผ่านมาฆ่ากูเลยอะ
เชย เดี๋ยวแม่งดึงกูออกไปแน่เลยเนี่ย skill reload อีกนานนะ
จะลองไหม
โอ้ยเหี้ย
บัดบัดบัดเอามังกรอยู่อ้าโดนดึงอ่ะ ตาย
ไอ้ฟอร์เรนนี่แม่งเดี๋ยวกูเชิญมาด่าไอ้สัตว์
เยี่ย เย็ดแม่ เยี่ย เย็ดแม่เลยเย็ดแม่เลยสัตว์ ฮู้
บ้านแม่งของสวย
เฮ้ยล่างอ่ะ ไอ้เหี้ยบนด้วยบนโดนทุบแล้วแตก ไม่จ้าเอาซะเลย
ไอไวโอนี่แก๊กแม่งกันดี เอาแก๊กกัน
แล้ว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 แกกูดึงอะไรเลยเมื่อกี้น่ะ ดึงไประหว่างกลางนี่มันอยู่กันทำไมน่ะ
Gods, the wind,
แก๊กฝั่งเรายังงงเลยบอกเลย
they call to me.
แตกควายโง่
เอาแก๊กมาเนี่ยเอาแม่ง ลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันเย้
มาเลยมาเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เอาดิ
อะไรแก๊กดึงมาแล้ว
อ้ามันลำกูอยู่มันลำกูอยู่
ควายโง่มาดิ มาดิไอ้สัตว์
เฮ้ยฮ่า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 
เอา บัฟ
Like a river in spring,
กูไปวะ
reflecting the moonlight.
เอา เฮ้ยมันอยู่กลางอะมันอยู่กลางอะตัวเดียวโดดๆอะรอเลยไหม
เอาเลย
ไม่เอากูไม่กล้า ใจไม่ถึง
The sound of the waves.
พึ่งไม่ได้ ไม่ป้อมบนกูมันโลนขนาดนั้นวะน่ะ
อยู่มามาล่างแล้ว
อยู่ล่างกันเยอะเลยเหรอ
โอ้โห
ผมวัดก็มาไอ้เหี้ย
เอาอ่ะ กำลังไปช่วย
Those who fall under the fangs.
เย้ยฟอร์เรนอีกแล้ว
โทษทีน้องที่ได้วะ เอากูอะไรบัสสัตว์
ฟอร์เรนวิ่งตามกู
แกดึงกูแน่แกดึงกูแน่
เอว เอ้ยเออฟอร์เรนตาย
โอ้โหยเอ้ยแม่งสามตัวสี่ตัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ของที่ที่สามเพิ่งจะได้ อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ยิงมันคาฟินี่ยิงมันยิงมันคาฟินี่ยิงมัน
เฮ้ยเปิดเออ เออสวย โอเคกูดึงใครไม่ได้เลยวะ
กำลังไปกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
สวยสวย กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Call to me.
เอาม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 าอ้าวแม่งหายไปไหนแล้ว
อยู่ในป่า ก่อนก็ได้ปะ
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งตายแล้ว ป้อมแตกเลย
ไหนอะบัสอะ บัสอยู่ไหนวะ
เป็นล่อฟอร์เรนที่เครื่องไว้สัตว์ไปซาต้าไอแอลไปช่วยเอาฟอร์เรนหน่อยดิกูเครื่องมันว่ะ ไม่เอากูหลายตัวแล้ว เครื่องอ่ะเครื่องอ่ะ
ถ้าพี่เชื่อใจผมผมก็กล้าไป
กูเชื่อใจมึงเอากูเชื่อใจเอามันไปกลางแล้ว กูจะเคลียร์คลิปก่อนนะกูไป
มากลางมากลาง
ไปรอมัน เดี๋ยวกูนำทัพเอง
On the fallen blossoms of the
เนี่ยมันอยู่เนี่ย อ้าวมันหลบมันตีกูอีกแล้ว
มาดิเหี้ยของหวยเอ้ย วิ่งมาหาเพื่อนเฉย
ถอยก่อนพี่ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่บอกกูก็ถอย เมื่อกี้อันติก็ไม่โดนไอ้ skill หนึ่งเมื่อกี้ก็ไม่โดนไม่โดนเหี้ยอะไรเลย skill สองไปพลาดอีกเหี้ยกูไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
ฟอเรนฟอเรน
ตายกูตาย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 แล้ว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 
คามินี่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 
มาไงแก๊งมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยห่วย พวกแม่งเอ้ยเหี้ยสามตัวเลย บัสแม่งมันยังไม่แตกเลยสัตว์
เยอะเฮ้ยอยู่กันเพียบเลย
หยุด ทำไมแก๊งไม่อยู่อยู่ไปทางไหน แก๊งกู
อุ้ยเอากลับไหนดีวะ
แก๊งกูแก๊งมา ลองตีมัน ทำไมป้อมไม่ไปตีมัน
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ยเฮียเอ้ย
ดูมัน
เอ้ย
เราต้าบิน
แก๊กอะเอ้ย เอาเนี่ยไอ้บัสอะ กูกูสู้มันไม่ได้กูจะตายแล้วอะกูจะตายแล้ว ไอ้เอ้ยอันติเพิ่งได้ด้วยตอนตายพอดีไอ้เหี้ย ยังเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ไม่โอ้ย
ลืมไปแล้วเหี้ย
ยังเหี้ยเลยอะสัตว์
เอาแล้วมันอยู่ไหนวะ
ทำไมอะ อย่ามุดหัวอยู่แต่ในรูจนกลายเป็นผู้ถูกล่า จงกลายเป็นผู้กล้า
โอ้โห
แบบพีระมิด
และเย็ดแมงซะ
มันลุมกูวะไอ้เหี้ย
กูต้องบินเฉพาะตัวแบบนั้นน้อง
จงกลายเป็นผู้กล้า
เนี่ยแล้วกูออกมาไม่ได้
และเย็ดแม่งให้เรียบ น้ำอยู่ไหนแล้วไอ้เฮียแก๊ก อ้าดึงกูโดนอ้า อ้า
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นไปฟันแม่งเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มา
โอ้ห่วยเลยแม่งสามตัวสี่ตัวเลยเชี่ย
อุ้ย แกกูดึงอะไรไอ้กูโดนดึงอีกแล้ว
ป้อมป้อมบนป้อมบน
อุ้ยแกตายวะน่ะ ใครได้วะ กูไม่ได้เฮียโอ้โหกูตาย โอ้โหฟอร์เรนโอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
ไอ้เหี้ยขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยพอเลยโคตรแรง
ไอ้เหี้ยแพ้จนจะร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่ากลัวแพ้กันเหรอวะเนี่ยนี่จบกันใหญ่เลย
ตายแล้ว โถ่เอ้ย
รอบนี้นะ